เก็บก่อนนะ
เอ๊ะ ไปแล้ว เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม action
สาธุ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับเอามือนี้มากับหัวหน้าผู้ช่วยครับพระเอกประจำทีมงานโดนแล้วที่ว่าจะมาพอกันเอาบอกกับพี่น้องเนี่ย
ผมผมคุมซอยประเทศอยู่ครับ
เออ
คุมซอยประเทศในบ้านสว่างครับในบ้านสว่างครับ
หัวหน้าหัวหน้า
บ่บ่บ่มีบ่มีผู้ใดคุมคุมซอยผมครับ
มือนี้ไม่ไม่ยังมือเนี่ยฮะ
ผม
ฮะ
ผมไปที่
เอาถือไว้ถือไว้ ถือไว้ถือ เออมืออันนี้ไม่กินยังมือเนี่ยมาบอกพ่อพี่น้องเอาพาพี่น้องมากินยัง
อันผมผมมาผมผมมากิน
เอามือลงเอามือลงเอามือลง
อบไก่ครับ อบไก่ครับ
เอามือลงคารม
เออ
มันนกเป็นยังไงเราเรานกเป็นเอามือลง
เอาบ่เจ้ากับเจ้าเจ้าบ่เจ้าเขาเนี่ยเจ้าที่เขาบ่
เออมากินเอาทักทายพี่น้องทักทายพี่น้องบอกอยู่ดี
บอกเอาเอามือลงยังไปอยู่
ผม
อ่า อ่า
คือนี่ผมผม
นี่ครับนี่
อบไก่ครับ
โอ้
ครับนี่
โอ้ไก่กลับไป
ครับยามครับ
สี่ศูนย์
ครับ
อ่าของแซ่บอีสาน
ครับ
อ่าครับนี่
มื่อนี้ผมก็พูดไปทางไม้ทางไหลอยู่ครับตัดไม้ตัดไหล
โอ้เป็นเอ่ออยู่ทำงานอยู่วงกุยกรมป่าไม้
แถวคงไม่ไม่ครับ แล้วผมก็
เอาชนกรมป่าไม้
แบบ
ปั๊บเออดึงเข้าไปก่อนดึงก่อนดึงก่อน
ผม ผมเคยทำไปเสร็จครับ
ดึงก่อนไป เอากินมาเนี่ย อืมมาครับพี่น้องพี่ แซ่บๆกินแซ่บๆเลย เอากินก่อนกินก่อนค่อยบอกพี่น้องเอา อืมอย่างนี้อีกนะ อืม
นี่ครับ
เอานี่มาพี่น้องมา อืม มาถ่ายไว้นะอืม เฮ้ยอืม เป็นไดสมุนี่หัวหน้ามันช่วย
ฮะดูสิไปอยู่
เดี๋ยวบอกพี่น้องเนี่ยเป็นไงตั้งคุณพี่น้องสบายดีบ่ อืม มาเด้ออืมทั้งพี่ทั้งสองห้อง ระวัง น้องไปล้อมเห็นปะ
แม่นอยู่
อ่า มีแต่น้องแสบๆครับอ่า
ไปไหนเนาะทั้งบนน่ะกินข้าว
อ่า
กินข้าวกับหยังเนาะครับทั้งบนน่ะ
ถ้ามาหาเบ้าจากับไอ้หัวหน้าหยาลุ่มช่วยเนี่ยเราต้องครับ หูไก่ครับ
น่ะไปโอเค
หัวหน้าซอยภาษีโอ้ยโทษทีครับ <laughs> หัวหน้าซอยภาษี
ช่วยอย่างลม
เออลืมซื้อเพิ่นโอ้ยโทษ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 นะครับเด้ออืมอะไรหัวหน้าซอยภาษีครับ
ช่วยอย่างลม
อ่าหัวหน้าซอยยางลมครับ ไอ้ทีมกอพุ่นกับไปบ้านไม่เบิดละเหลือผู้เดียวเวลาที่ว่าไอ้ ไอ้เหลือที่เหลือผู้เดียวนี่ละเออ นี่ มาครับมา อืม ตัวจะมาพอกันนะครับพี่น้องอืม
อืมมัน ที่มันมันจะบอก
นี่ครับ
อืม
ยินน้ำกันนะครับเด้อรับของน้ำยินน้ำครับครับ
มันบอกของ
อันนี้บ้านเนี่ยคุณเรา
อืม
ทีซี
ฮะ
นะ
ทีซี
ปากเดบู ที่ที่ไป
อ่า
โอ้ย
ชวนเข้าไปครับพี่น้องชวนเข้าไป อืม
ผมคงจ้วครับเด้อผมคงจ้วครับจ้ว
อ่า
ครับอบไก่อบไก่ใต้น้ำครับ
อ่า
ที่ว่า ตามตามตามมามันสี่ศูนย์ครับ
นี่ครับ ผมว่ามันสุดยอดนะครับ มันเปื่อยดี
นี่ครับ โอเคครับ
ยึกไว้ ยึกใครว่าของอืม อืม หน้าตาซื่อๆครับบ่มีอาการอิหยังครับอืม พระเอก ตั้มกินน้ำอืม
หัวหน้าเขาเที่ยวหัวหน้าที่ยังจับคนบุญ
มาครับสิ
จะไปไหวจะไปไหวจะไปไหวเอาลงเอามือลง
อืม เอาพี่น้องไปตัวอืม เป็นไง
จะไปไหวจะไปไหวว่าแล้วแล้วไปนี่มัน
อืม อยู่กับโมนาเราเป็นคาถาครับเดี๋ยวจะบอกเรียกให้ครับนี่ นะบางทีไปเพิ่นว่าเป็นเพิ่นไปพ่องูพะนะเรียนมาหาเพิ่น อ่า งูเขียวไงหือเกยวูเอ้าบอกเพิ่นฟังเนี่ยเป็นไงมีกัน
ตามภาษาเนาะ
อันที่เรื่องครับสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับที่เรื่องครับ นี่มาเจ็ดสี่เจ็ด
เอาดีที่เอาเอาดีที่ดังเลย
พี่น้องกินลืมแล้วครับเจ็ดสี่เจ็ดครับที่เรื่องครับ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเดีย
เจ็ดสี่เจ็ดครับที่เรื่องครั้บ
โอ อ่า
ครับ
อย่าลืมเด้อ
ก็หาหาเก่าด้วยครับเด้อ
อ่าโอ้สองตัวนี่พอ
ครับนะแค่แค่สองตัวนี่พอครับ
อืม อ่า
สองตัวนี่สี่ตัวมันเนาะ
เอาเจ็ดสี่สี่เจ็ดเดีย
เออสี่ตัว
โอ้เออเก้าห้าห้าเก้าเดีย
อืม
โอเคโอเค
สี่
อืม
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
<laughs> โอเคครับผมบอกผิดเอ้า ตัวพี่น้องครับ อ่าว่าเพิ่นเสื้อ
ผมผมขอโทษหลายนะครับเด้อ
อ่า
ที่เริ่มชื่อเลยครับเด้อ ผม ง่วงง่วงแรงไกลผมฝากฝากนาผมไปเนี่ย
เออ
ผมนางสุขยาเนี่ย จักมันมาอย่างไหนครับ
อ่า
ไม่ได้บอกเลยขี้เกียจตีที่
โอ้ตีใส่โอ้งูงูเป็น
งูสี
งูเป็นสี
งูสี
งู งูเจ็ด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 
โอ
หมอแมนงูเจ็ดตั้งไหนงูสี
้ อืม
งูสี
เออ
งูสี
งูตีเป็น
งูสี งูสี
งูตีเป็นสีเด้อครับพี่น้องเด้องูอ่ะ
งูสีบนงูเจ็ด
อ่า อืม
งูสี
อ้าวเจ็บมันเสียป่ะเนี่ย
อ๋อ
คือเรา
มันมันคือเรานั่นอยู่กับหลังหวน
อืม โอ้
งูสิงเนี่ย
อืม
งูสี
อืม
งูบัก
โอเคโอเคบอกพี่น้อง
งูเลี้ยงไก่ผมอยู่ครับ
งูเจ็ดงูเจ็ดงูเสียบกูนี่ที่มึง
เฮ้ยงูสี
<laughs> เอา
ไอ้ลุงงูสี
ให้โอกาสเราเนี่ยให้เราว่างูเจ็ดงูสีกับสร้างเราเออเอองูสี
งูสี งูสี
เสือเด้อครับพี่น้องหัวหน้าหัวหน้าป้ายสีเราบอกว่าถ้าอยากได้เรียกงวดนี่ ซื้อไปเลย เจ็ดสี่
เจ็ดสีครับ
ครับ น่า
ข้างล่างครับข้างล่าง
อ่า
โอเคครับข้างล่าง
อ่า อ่าเอากิน มามากินเนี่ยมาเนี่ยเบาแล้วกิน
อย่าลืมนะครับ
กินกินไหม กินก่อนกินกระคำเนี่ยจะคำเนี่ยอืมเดี๋ยวพี่น้องเห็นแซ่บๆนะ
อย่าลืมครับ
กิน
ข้างล่าง
มันบอกอ่ะ
เอา เอานี่ของเจ้า
คุณบอก กินข้าวเงี้ย
เอาคำยังไงเลย คำยังไงคำยังไง อืมน้ำโอ้ แซ่บพี่น้อง อืม
นี่จะขึ้น
อืมใส่เข้าไปอีกอืม
นะ เนี่ย
เบิดคำมาละอืม
นี่จะขึ้น นี่จะขึ้น
เอาใส่กินมาเบิดเห็นกินเบิด
กิน
เออเออ ปึ๊บ
กูปวดงานมึงจะบอกว่าเงี้ย
อืม
มามึง
อืมล้างอย่างนี้ครับกินมาเบิดอืม เออ
ว่าอร่อยครับอร่อย อร่อยจริงครับ
เออว่าแซ่บได้ไหมฝีมือเบาจ่าไหม
ครับ ครับ
อืมอันนี้กินเอากินบ่บอกว่า
พี่มือ พี่มือพี่มือบ่าวจ๋าครับ
อ่า
โอ้ยครับพี่มือบ่าวจ๋าครับ
อ่า
ผมลุงช่วยครับ ผมคุยซอยไปเชครับ
เอาถือนี่ไปพร้อม
ผม
อืม
ผม
ว่าตายหรอกกินเรานะอ่า
ผมผมไม่ใช่คารมครับตามจริงอ่ะตาม
มาจากรถล่ม
เล่นๆมาผม ลุงช่วยครับ
อ่ะดึกไป เสียกินมันก่อนอ่ะ
น้ำน้ำพิษ อะไรมาคำนะ
อย่าอย่าแต่ก็มันก็ไม่กินน้ำ
เอาเอานี่ไปเลยนี่ไปเลย อืม
แต่ก็มันก็ไม่กินน้ำ
ถือตัว <laughs> อย่าเขียนตายได้ไข่ หัวหน้าเขียนตายผมไม่เห็นประกันหัวหน้าอยู่ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเห็นประกันให้เราอยู่เออ
พี่ไปเลยเข้ามา
เจ็ดครับผมเจ็ดให้เราอยู่เดี๋ยวผมมีเงินนึง
อืม
อ๋อให้เห็นน้ำเยอะ
นี่คือ
มันบ่
ฮะ
มันบ่นั่นมัน
นี่คือ
เห็นยูยูยูเนียนเอาไว้
อ่าเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดให้เราแล้วก็แบ่งให้ไอ้พ่อแม่เพิ่นนำ
อืม
ครับคือเขาส่งให้นะครับแต่ว่าผม
อืม
อืม
ออกมานี่เขาจริง
นี่คือ
เราบ่ตายง่ายที่บ่เนี่ย
แม่น
เออเขาตายก่อน
อินทายลงมามันเหมือนเดิ
เดี๋ยวเอ้ยหัวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม ทุกสิ่งรักของใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พัดต้องเอานี่ก่อนจะโบกก่อน
อะไร อะไร
จะโบกก่อน ก่อนไปจากพี่น้องอ่าก่อนจะลาพี่น้องนะครับเด้อ
เอาอัน
เอาพี่น้องครับนะ มื้อนี้จะได้อำลาไปจากพี่น้อง
เนี่ย
ให้หัวหน้าฝากคำคมไว้เนี่ย เอา มีหยังก็บอกกับพี่น้องเอา สุภาษิต จะคำเนี่ย ยก ยกก้อนยกก้อนยกก้อน ยกผู้เดียวบ่คือป่ะ เอาสุภาษิตบัน กดขา
ตีไว้ มันตีไว้
จำได้
ไอ้
จำจำได้บ่
เอาดีครับเด้อมื้อนี้วันวาเลนไทน์แต่ว่าก็จะไทยทำลงมืออีกทีนึงครับนี่วันวาเลนไทน์เพิ่นมีผู้สาว ผู้บ่าวเดี๋ยวผมบ่าวจา กับหัวหน้าซอยพาเซนี่โสดนะครับใครที่มา ออกมอบดอกไม้ก็คือบ่มีดอก มักเขาข้างเดียวครับนะ อ่ะ ถึงบางพูดพูดดีมีศีรศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตแม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา ว่าแล้วชายหนุ่มก็สาดเหล้าเข้าสู่ลำคอเพื่อดับพิษร้ายในหัวใจ ไปเนาะไม่เห็นหัวหัวใจหัวหน้า ซอยพาเซของผมนี่ผิดหวังนะครับ เอาเอาหัวหน้าฝาก พี่น้องอ่ะเจอกันไหม แบบไหน
เนาะ
เอาเอา
ตีครับตีผมก่อนมาเลย มองเลย
จงคืนกลับมาสู่ร่างรักเรา
มาสุลา รักเรา ที่นาต้องการแม่เจ้า
พี่นั้น ต้องการเพียงเจ้า นอนหมอนเก่าที่เคยเอ็นกาย
อันนั้นเก่า เอ้ยเห็นกาย ให้มาเหมือนเดิมเป็นสิ่งที่รักของชาย
ตราบทั่วฟ้าดิน
ปาก บานลาย
นางเคียงกายพี่คงสิ้นลม
ง่าย สิ้น สาธุ ขอสิ่งสิทธิ์ขอคุ้มครองพวกเจ้าเด้อ ว่าเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เด้อ
อ่าอ่า
สาธุ
ยานเด
เจ็ดสี่ เย้ยันจุน
ยานบุญผสมดุลเจ้า
เจ้า
ยานพา
นักกระเดา
กระเดา คมคม
มาสมรักไก่
บ่สมลาบไก่
แม่
แม่นบ่นอ
มโน
เจ้าว่าหักอายกว่าไผ
วางไว้ก็ไผ่
ย่านมาที่แกงบ่ใส่
นัก ไง
ให้อายคิดนำฮอนนำ
น้ำหอดนำ